มาว่ากฎตั้งชื่อของคนวันจันทร์กัน ไม่ต้องคำนึงถึงพยางค์เหมือนคนวันอาทิตย์ แต่ต้องคำนึงถึงสิ่งนี้บ้าง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ นี่เลยค่ะ พยายามอย่าใส่สระอุ พยายามอย่าใส่สระอู คืออย่าใส่สระที่อยู่บนหรือล่างของตัวไม้บรรทัด ถ้าบนยังอนุโลมได้ค่ะ แต่ถ้าล่างเขาว่ากันว่า ไม่ว่าจะเป็นครุและหุเสียงสั้นหรือเสียงยาว ชีวิตจะค่อนข้างทรุดลง เพราะฉะนั้นตรงนี้ปิดไปเลยค่ะ ถือมาก ข้างบนไม้หันอากาศสระอิสระอี ถ้ายังใช้ได้อยู่สระเอือนั่นนี่ก็ยังพอได้อยู่นะคะ ถ้าอยู่ด้านบน แต่ยังสระไม้ม้วนสระไม้มลายสระโอชัยโยชัยยะในคนวันจันทร์ยังสามารถใช้ได้อยู่ เพราะถือว่าฐานของตัวสระยังอยู่ในบรรทัดค่ะ ตัวการันก็ยังใช้ได้อยู่เพื่อคาดหรือคันธคาตตัวอักษรที่เป็นกาลกินีเราได้ด้วย เช่นกัน และตัดคำสมาสสนธิคำได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์เทคนิคการตั้งชื่อง่ายๆ พยายามอย่าให้มีสระอุสระอู แต่สระในแถววัฒนะมันธนะอะไร คุณก็ยังสามารถใส่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นขอให้ชื่อเพราะๆชื่อดีๆ ชื่อที่ละมุนละไมต่อชีวิตคุณ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ